โอเค สวัสดีค่ะ มาต่อกันด้วย Karok Cestus นะคะ จากขอแก้ตัวจากวิดีโอที่พังไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาอัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง สาธุรอบนี้อัปโหลดได้เถอะ โห คราวที่แล้วอัปโหลดไปตั้ง4รอบนะคะ ไม่ติดสักที พอติดเสร็จปุ๊บก็เป็นวิดีโอขาดขาด <laughs> น้ำตาจะไหล ฉันทำใหม่ก็ได้ โอเค บ่นนิดนึง บ่นนิดนึง Karok Cestus นะคะ ถามว่า DPS เนี่ย มีคนเคยถามคำถามเยอะมากเลยว่า ระหว่าง Karok Pillar กับ Cestus นะคะ อะไรเนี่ย Karok Pillar กับหมัดเนี่ย อะไรกันแน่ที่แรงกว่ากันใช่ไหมคะ ซึ่ง2อย่างเนี่ย มันสามารถทำ damage ได้ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าไม่ว่าแตงจะใส่ 70 บวก 15 แตงจะใส่ 90 บวก 12 เนี่ย แตงก็ทำ damage ได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ในบอสแต่ละตัว ยกเว้นแต่พวกบอสที่มันแบบยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย พิลล่าจะตำมันกว่า หรือไม่ก็เพื่อน วันนั้นเพื่อนมีคนตัวหยุดเยอะ แต่ก็ชอบพิลล่าไป แล้วจะไปตำมันเลย แต่ถ้าส่วนสายหมัดเนี่ยจะชอบสู้กับไอเซก เพราะว่าบอสประเภทที่มีการโจมตีที่ซับซ้อนหรือว่าเร็วมากอะเซตัสจะได้เปรียบมากกว่านะคะ คือยืนติดบอสเลย ไม่ต้องหนี อันนี้ จะเป็นความเทพของ Karok Cestus นะคะ มันยังไงล่ะ มันเร็วอะทุกการโจมตีมันแทบจะเป็น smash หมดอยู่แล้วอะ ก็ยึดติดตัวบอสได้นะคะ เหมือนฟิโอนาโลทั้งหลาย โลเล็ก นะ ทีนี้มันก็เริ่มด้วยพื้นฐานการเคลื่อนไหวนะคะสำหรับ Karok Pillar จะทำไม่ได้ แต่สำหรับ Karok Cestus จะทำได้นะคะ จะเป็นการกด dodge ตอนนี้กดเดินไปข้างหน้านะคะ dodge tap dodge tap ค่ะ dodge tap แล้วก็กดรัวๆนะคะ มันจะเป็นการกดสลับกันนะคะ dodge tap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  เร็วไหมคะ ถ้าไม่กดก็จะเป็นแค่นี้ 2 3 โอ้ เดี๋ยวนับนะ 1 2 3 ช้าไหม ถ้าเป็นแบบใช้ glitch นะคะ ปั๊บ 2 เอ้าเฮ้ย กระตุกกระตุก โทษที โทษที 1 2 3 4 อ้าว <laughs> ไม่ลงจังหวะ เนาะ มันเร็วนะ มันเร็วนะ เราจะกดรัวรัวกดถี่แค่ไหนก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิค แบบ advance นะคะสำหรับคนที่เจอการโจมตีของบอสเกิน 2-3 ฮิตแล้วเราเริ่มจะไม่ไหวอะเริ่มจะวีฟไม่ทันอะไรเงี้ย ให้ใช้ท่านี้แหละในการ skip แอนิเมชันของ Karok แล้วหนีออกมาเลย ใช่ stamina หมด <laughs> อย่างเร็ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอธิบายกันที่ skill ของ Karok ทั่วไปนะคะ Power Grab ค่ะ Power Grab เนี่ยมีไว้สำหรับจับมอนนะคะ จับมอนประเภทหนอนแวมไพร์หรือว่าแมงมุมได้ ถ้าเราอัพ skill นี้เราก็จะจับแมงมุมทุบ จับถอนหนอนขึ้นมาหักเกาะแวมไพร์อะไรเงี้ย สะใจดีนะคะ ว่าไม่มีอะไร Boss Bash นะคะ Boss Bash ก็เป็น skill นี่ลืมพูดใน Strong Pillar มั้งข้ามไป เวลาบอสเนี่ยติดอาการน็อกดาวน์นะคะ มันจะล้ม พอล้มลงมาเนี่ยมันจะมีตัว E ให้เรากดเดินเข้าไปเลยค่ะ เดินเข้าไปกด E ปุ๊บเราก็จะจับบอสมาซ้อมเล่นปั๊บปั๊บปั๊บแล้วระหว่างนั้นเพื่อนก็ช่วยกันทำ damage ได้ เป็นการทำ mini stun เล็กๆนะคะ แล้วก็ส่วน skill cast เนี่ย ก็คาดว่าแตงคงจะต้องไปทำวิดีโอ เพิ่มอีกตัวรวมวิธีการ cast บอสแต่ละตัวรวมถึงตำแหน่งการยืนของบอสแต่ละตัวด้วยนะคะ เพราะมันไม่เหมือนกัน พูดยากทำให้ดูง่ายกว่านะคะ ก็ต่อด้วย Grappling Mastery ก็เพิ่มความแรงในการจับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจับเอากระแทกยังไงก็ช่างนะคะจะกระแทก object หรือว่าเป็นการจับทุกอย่างนับปลดเป็น damage นะคะ เพิ่ม แล้วก็ skill Shout นะคะ skill Shout เป็น skill เรียกให้ monster ประเภทบอสนะคะ สนใจเราค่ะ สนใจเราหรือเรียกให้ monster ตัวอื่นก็ตามสนใจเราเหมือนกัน แต่ของคาร์ล็อกกับของฟิโอนามี taunt คาร์ล็อกจะมี Shout แต่ไม่เหมือนกันนะคะ taunt ของฟิโอนาเป็นการเรียกให้มาตี แต่ของคาร์ล็อกจะเป็นเรียกให้มาตีด้วย รวมถึงการเรียกบังคับให้ cast ด้วยค่ะ บังคับให้บอสใช้ท่า cast ให้เรา cast ได้นั่นเองนะคะต่อกันด้วยท่า Strength Shot นะคะ Strength Shot ก็เป็นการต่อยหมัดตรงนะคะ หรือว่าแตงเรียกว่า smash 2นะคะ ก็เป็นกดในซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็น Strength Shot นะคะท่านี้ใช้บ่อยใช้บ่อยมาก เป็น combo ที่ดีนะคะข้อท่านี้ เพราะว่ามันเป็น smash ที่สั้นที่สุดและ damage อยู่ในระดับที่รับได้นะคะ Damage ดี Bolo Punch นะคะ Bolo Punch คือการคลิกซ้ายคลิกขวาค่ะ คลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวา ท่านี้เป็น combo อมตะของคาร์ล็อกนะคะ ในกรณีที่ว่าเราไม่รู้ว่าบอสเนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยไม่รู้มันโจมตียังไงนะคะ คลิกซ้ายคลิกขวาค่ะ เพราะคลิกซ้ายครั้งแรกของคาร์ล็อกเนี่ยจะเป็น frame อมตะจะเป็นท่าที่ติด weaving นะคะ ในเมื่อคลิกขวาทุกอันเป็นการ weaving แปลว่าถ้าเราคลิกซ้ายติด weaving คลิกขวาก็ติด weaving ก็อมตะนะคะคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาไปเรื่อยๆแต่ damage ไม่ค่อยแรงนะคะเบามาก smash แรกเนาะทำใจเพราะว่าคาร์ล็อกเซตัสเนี่ยความแรงจะอยู่ที่ smash แรกเบาสุด smash ที่ 4 แรงที่สุด มันจะเรียงกันอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนด้วย Sunday Punch Sunday Punch เนี่ยเป็น smash ที่ไม่ค่อยใช้นะคะ แต่จะได้ใช้ยามฉุกเฉิน เวลาที่เราพยายามจะขึ้น smash 4แล้วมันไม่ทัน บอสตีมาก่อนเราสามารถ Sunday Punch ไปก่อนก็ได้ แล้วก็เป็นท่าที่ใช้ break off ได้ด้วยนะคะ ประเภทว่าไหล่อิงเคลอย่างเงี้ยเราพยายามจะเล็งเล็งให้มันแบบตวัดให้โดนอ่ะใช่ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าบอสตัวสูงกว่านั้นก็ทำไม่ได้นะคะเนาะได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย Pivot Shot นะคะอันนี้เป็น smash ที่ 4 ค่ะ smash ที่ 4หัวอันนี้จะ damage จะอยู่ที่แปเคยเท่าไหร่วะ 8,500 ถึง 9,000 กว่านะคะ smash ท่านี้จะเป็น smash แรงมากนะฮะ smash 4นะคะ smash 4ก็ Blast Mastery นะคะ Blast Mastery นี่คนถามเยอะมากเลยว่ามันใช้ทำอะไรนะคะ skill Blast นะคะ ใช้ต่อจาก smash ทุก smash นะคะ เนี่ยปุ๊บ smash 2ก็ติด ดู smash 1สิ ติด smash 3สิ 1 2 3 ปั๊บ blast โอเค ติดนะคะ กระตุกนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย smash 4ปุ๊บ ต่อด้วย blast นะคะ โอ้ ติดหมด ติดหมด ทีนี้ต่อด้วย blast charge นะ blast charge คือ คาร์ล็อกเนี่ยจะมีจุดเด่นในการเรียกเกจชาร์จขึ้นมาค่ะ นี่คือชาร์จระดับที่1นะคะ เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ต่อด้วยชาร์จระดับที่2นะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ชาร์จระดับที่3ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็วิธีเดี๋ยวนะขอปาแต่ปาทิ้งก่อน แต่ละเกจเนี่ยมีความต่างกันยังไงนะคะ ก็อย่างนี้เลยปุ๊บชาร์จไว้ก่อนนะคะ ใช้ blast charge ครั้งแรก วิ่งไปตีบอสค่ะ คือเราจะติด buff ก็ต่อเมื่อเราใช้ blast ที่ติดเกจพวกเนี้ยยิงโดนมอนเท่านั้นนะคะ ถ้ายิงไม่โดนมอนไม่มีผลนะคะ แบบเนี้ยดูดิ เห็นไหมคะ ไม่ติด buff ด้วย แต่ถ้าปุ๊บติดนะคะ Terror Rush ค่ะ ตอนนี้ attack speed ขึ้นเป็น 92 แล้วนะคะ จาก 60 กว่าๆ อันนี้ไง buff ต่อด้วย buff อีกตัวหนึ่ง Terror Rush ไอ้ที่พูดถึงตะกี้คือ buff ที่ชื่อว่า Terror Rush นะคะ คือนี่ไง blast แล้วก็วงเล็บ Terror Rush นะคะ อันนี้เพิ่ม attack speed 10% นะคะ อยู่ 1 นาที สุดยอดมาก สังเกตไหมคะว่าตอนนี้เหลือ 1 นาที เหลือ 38 วินะคะ buff ข้างบนเสร็จปุ๊บแตงจะ blast เกจขั้น 3 ไปปุ๊บนะคะ delay ของ Terror Rush จะถูก reset เป็น 60 วินาทีเหมือนเดิมค่ะ เราสามารถติด buff ได้ตลอดการลงดันเลยนะคะ ขี้โกง ทีนี้ต่อได้ blast ระดับที่ 2 นะคะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 23,157 นะคะ ไหนเอามาชิยอมโดน ยอมโดน ปึ้ง 24,357 นะคะ damage เพิ่มมาสดๆ ฟรีๆ เลยนะคะ 1,200 ค่ะ attack ขี้โกง เอ้ย อย่าดิกูเจ็บ ก็เป็น blast เกรดขั้นที่ 2 มีชื่อว่า Crushing Strike นะคะ อัพเต็มค่ะ อัพเต็มแน่นอนพวกนี้ แล้วก็ต่อด้วยเกรดขั้นที่ 3 นะ เกรดขั้นที่ 3 คืออะไร สงสัยกันไหมเราเอาละ นี่เกรดสีน้ำเงินนะคะ ก็คือ ปึ้ง ติดเสร็จปุ๊บ skill Blast Destroyer นะคะ มีผลในการทำให้เรา smash ทุก smash 3 ครั้งต่อไปเนี่ย จะเป็นติด critical 100% นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยว อย่าเพิ่ง กูเจ็บ 1 2 3 4 damage ปั้ง 8,700 นะคะ 8,700 ถ้าไม่ critical มันจะอยู่ที่ 4,000 กว่า อุ้ย อันนี้คือข้อเสียคาร์ล็อกนะคะ คือแบบถ้าไป weave กด เจ็บ 8,500 นะคะ 8,500 ต่อซิ ต่อซิ เออ 8,000 อุ้ย เกือบตายแล้วเนี่ย เออนะถ้าเราเก็บเกจสีน้ำเงินไปได้เรื่อยๆนะคะ เราจะตีติด critical ตลอดไปค่ะ ติด critical ตลอดไปนะคะ ได้เน้นว่า 3 ฮิตเท่านั้น แต่การ blast เนี่ยก็นับเป็นการ smash นะคะ มันทำให้เราเสีย buff ตรงนี้ไปด้วยนะคะ buff critical โอ้ย <laughs> โอ้ย กินเมิร์กได้ไหมวะ เออ ไม่รู้รสหรือเปล่า กินไปเถอะ นะคะ ก็ skill blast อันนี้ก็พยายามใช้ให้ติดทุกครั้งบ่อยๆนะคะสำหรับคนที่ critical น้อยกว่า เท่าไหร่วะ คนที่ critical ไม่ถึง 100 นะคะ พยายามที่จะเก็บเกจ blast ระดับ 3 ให้ได้บ่อยๆนะคะ เพราะว่า critical คาร์ล็อกติดยากมาก นะ แต่ส่วนคนที่ critical เยอะๆนะคะ เกินอย่างของแตงมัน 120อะค่ะ คุณสามารถ smash 2นะคะ smash 2แล้ว blast รัวๆได้เลยค่ะ เป็นการทำ DPS ที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า smash สั้นด้วย แล้วเราอ่ะมี critical สูงอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปพึ่งหวังอะไรกับท่า critical ที่ 3 นะคะ ต่อด้วยท่าขอเปลี่ยน เดี๋ยววิ่งพูดถึงทีหลังนะคะ ต่อด้วยท่าเฮอริเคนค่ะ เฮอริเคนมีเหมือนคาร์ล็อกพิลล่านะคะ แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นการหมุนงี้ ปับปับปับแค่นั้นเองค่ะ SP อ่ะ ระหว่างที่ delay อยู่เนี่ย เราก็สามารถกดได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันนึง เอาให้ดู ซึบซึบซึบโดนตี โดนตี โอเค รออีก1วินาทีนะคะ ตะกี้เห็นป่าวว่าใช้ไปแค่ครั้งเดียวเอง นี่นะคะ เดี๋ยวใช้ให้ดู คิง พอเราหลังจากกดใช้เนี่ยนะคะ ให้กดคลิกขวารัวๆค่ะ มันจะเป็นการใช้จนกว่า SP จะหมดเลยทีเดียว พอเราเลิกกดเมื่อไหร่มันก็หยุดใช้เอง เรียบร้อย ก็ damage ไม่ค่อยดีค่ะ เอาไว้แบบฉุกเฉิน หลบบอส3ฮิตไม่ทันอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยมาใช้ ขอกิน SP หน่อยดิ จะเต็มจะหมด ต่อด้วยท่า Gigantic Strength นะคะ Gigantic Strength เนี่ย ใช้สดๆแล้วมันเหมือนจะไม่ค่อยดีนะคะ แบบว่า เดี๋ยวนะ แตงเอาบาสทิ้งก่อน ปั๊บ ปั๊บ โอ้ย เจ็บ โอ้ย อ๋อ มีหน้าละมันแรงจังไปเลือก hero mode มาไอ้ป้าเอ้ย นะคะ โอเค อันนี้ความบ้าส่วนตัว ช่างแม่ง ก็ Gigantic Strength นะคะ เวลาเรากดใช้สดๆ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะติด blast ทั้งหมดครบทุกเกจเลย แล้วก็แถมเกจน้ำเงินมาให้เราฟรีๆด้วย1เกจนะคะ แต่มันไม่ได้มีผลแค่นั้น มันมีผลในการลด damage ที่ได้รับมา ลดเหมือนแบบ damage ที่โดนอ่ะจะลดลง 30% ด้วยค่ะ คุณจะถึกขึ้นเป็นเวลา 20 วินาทีนะคะ แค่นั้นเอง <laughs> ในระหว่างที่ยังติดสถานะ Gigantic Strength อยู่ แต่ถามว่าคุ้มไหม มันมีวิธีใช้ที่ดีกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอ delay เสร็จ อีก 30 วิ โอ้ย ต่อด้วยท่า Hooking Fury นะคะ Hooking Fury เนี่ยเป็นท่าที่ไร้สาระที่สุดเท่าที่มีมาในประวัติศาสตร์ Vindictus นะคะ มันบอกว่าเพิ่ม damage 2,100 เหมือนแรงมาก เพิ่ม Attack Speed อีก 24 หูยสุดยอด แต่ลองดูนะคะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดู เอาต่อยสิลูก ฟึ่ม 8,700 2,300 1,400 1,500 1,700 3,500 โดยรวมแล้ว damage ห่วยแตกมากนะคะ เท่าที่เห็นตะกี้ชัดแล้วใช่ไหมคะว่า damage ห่วยแตกมาก แล้ว Karok Cestus นะ เก็บ SP อย่างยาก อย่าใช้นะคะ ไม่จำเป็นอย่าใช้นะคะ skill นี้เอาไว้ใช้แบบ ไว้หลบ frame เป็น frame อมตะที่ยาวๆค่ะ ท่าไหนก็ได้นะคะ ที่เราไม่หลบไม่พ้นแล้วมันต้องแบบบอสมัน area เป็นพื้นที่ AOE ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ Hooking Fury หลบไปแทน แต่ไม่ได้ใช้ damage แน่นอนนะคะ มันไม่แรง Delay เสร็จยังเสร็จแล้วอาจจะได้พูดถึง Gigantic Strength นะคะ บวก combo กับ5 Big Bang นะคะ มัน combo กันได้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะบอกให้ คือไอ้ท่า Big Bang เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณมายิงสดๆ คลิกขวายิงสดๆ มันจะไม่แรง เอาเฮ้ย skip เฉยเลยเว้ย ถ้าไปยิงสดๆ มันจะไม่แรงนะคะ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวนะเฮ้ยขอเรายิงหน่อยดิ ขอเรายิงหน่อยดินะ damage ประมาณ 9,000 นะคะ ต้องมีเกจอยู่เท่านั้นนะคะ ต้องมีเกจติดอยู่ที่มืออยู่ถึงจะแรงนะคะ เกจยิ่งเป็นเกจระดับสูงมากก็ยิ่งจะแรงแรงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแทนที่เราจะมานั่งเก็บทีละเกจทีละเกจเพื่อยิงเนี่ยมันช้าถูกไหมคะ ก็มันมีวิธีค่ะ คลิกขวาคาไว้ค่ะ แล้วกด E โทษ มันกดยังไงวะ ระหว่างที่เรากดชาร์จค่า Big Bang น่ะ มันเจ็บวะ คลิกขวาค้างไว้แล้วก็กดท่า Gigantic Strength ไปพร้อมกันค่ะ ของแตงตั้งไว้ที่เลข3นะคะ ก็เลยกดไปพร้อมกันได้ คลิกขวาค้างไว้แล้วเปิดท่า Gigantic Strength พร้อมกันนะคะ มันจะเป็นการเปิดมือตะกี้ damage 19,000นะคะ ยิงออกไปทีเดียวเลย เพราะว่า SP คาร์ล็อกยังไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรนอกจากเปิดท่านี้แล้วล่ะ <laughs> นะ เอามาใช้กับท่านี้นะคะ ดีมากเลย ส่วนอีก skill หนึ่งก็ Internal Destruction นะคะ เป็น skill หยุดที่อัปเดตขึ้นมาใหม่ ทุกอาชีพมีหมดนะคะ เป็น skill หยุด ยกเว้นหลินนะ หลินยังไม่มี skill หยุดแบบ cutscene เอาใช้ โอ้ชอบมากเลย <laughs> เฮ้ย ค้อนบังอ่ะ อ๋อกระตุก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 นะคะ พอดีปรับสุดไปหน่อยแล้ววิดีโอเหมือนจะอัดไม่ทัน ก็เลยกระตุกกันไปหน่อยขออภัยด้วยในความกระตุก นะคะ ทีนี้ก็ต่อด้วยเหลืออีก skill หนึ่งละ skill ที่ยังไม่ได้พูดถึงก็ skill weaving นะคะ การ weaving เนี่ยของคาร์ล็อกจะมี กี่ท่าวะ มีเยอะมาก มีเยอะมาก มีตั้งแต่คลิกซ้ายธรรมดาเป็นการติด weaving คลิกขวาทุกการ smash เป็น weaving แล้วก็ยังการติด blast ด้วยนะคะ การ blast ออกไปก็เป็น weaving เช่นกันนะคะ นับด้วย ส่วนการ weaving ของคาร์ล็อกเซตัสจะไม่เหมือนพิลล่านะคะ ตรงที่ว่าเขา weave แล้วเขาจะไม่เสียเลือดค่ะ ไม่เสียเลือดนะคะ weave ได้เรื่อยๆ จนกว่า stamina จะหมดนั่นเอง เออ <laughs> เจ็บ weaving attack ก็ใช้บ่อยนะคะ weaving attack อย่างเช่น ปั๊บ combo เสร็จปุ๊บ dodge ค่ะ คลิกขวา dodge คลิกขวา dodge คลิกขวานะคะ จะเป็นการทะลวงเข้าไปเลยเป็น smash 2เล็กๆ damage จะเท่ากับ smash 1 bolo punch นะคะ ไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่ใช้ได้ดีค่ะ แต่ระวังนะคะ ไม่ติด weaving นะคะท่านั้น เอื้อตายนะคะ แล้วก็นอกจาก Weaving Attack ตะกี้จะคลิกขวา dodge คลิกขวา dodge เฉยๆนะ ยังมีการไปข้างหน้าค่ะ dodge ไปข้างหน้าแล้วก็คลิกขวาได้เช่นกันจะ uppercut ขึ้นไปค่ะ พอหลัง uppercut เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต่อ combo ได้นะคะ dodge คลิกขวาเอาเฮ้ย dodge คลิกขวาค่ะ คลิกซ้ายต่อค่ะ เห็นไหมต่อไป smash 4ละ หรือไม่ก็ dodge คลิกขวา คลิกซ้ายต่อค่ะ ขอลงไปข้างล่างแล้วกันเหมือน Black Hammer มันเกรียนว่ะ นายจะอัดอะไรเรานักหนา เราไม่ว่างเล่นกับนายนะเนี่ย เออ <laughs> ไหลตกมาเลยขอตรงแสงๆหน่อยนะคะ มองไม่ค่อยเห็น มืดมากเลยอะลงมาทำไมเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ dodge คลิกขวา dodge คลิกขวาค่ะ เห็นปะมันจะได้ smash สองสองครั้ง นี่ dodge คลิกขวา คลิกซ้าย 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 แล้วก็ต่อ smash 4ต่อได้เลยนะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับ Karok Cestus มีไม่มากนะคะ แต่การเล่นเนี่ยเราติด buff แล้วถือว่าเรามี buff เราขี้โกงนะ เราโกงกับคนอื่นหลายเท่าเลยนะ เออ แล้วก็อาวุธที่เป็น OP ที่สุดของ Karok Cestus นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใช้ 80บวก15 หรือ 90บวก15 นะคะ ใช้แค่ตัวที่แตงใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เกินพอแล้วค่ะ อย่างเช่นเนี่ยไงคะ ดาบเป็นหมัด 70 Hellborn 70บวก15 นี่ยัด Immoral Chant ไปนะคะ ก็ทำให้ได้critical สูงถึงขั้น 120 นี่ถือว่าเยอะนะคะ balance เต็ม แล้วก็สังเกตดีๆนะคะว่า damage 23,000 บวกกับ buff อีก 1,200 เนาะทำให้แตงอะ damage ติด cap ยัน season 4เลยมึงจะมาสักกี่ season ติดหมดนะคะ ติด cap หมดเลยสบายมาก ก็หมดแล้วค่ะสำหรับ Karok Cestus วันนี้ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็เข้ามาในเว็บนี้หรือเว็บนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเว็บกลุ่ม ส่วนนี้เป็นเว็บที่ของแตงทำขึ้นมาเอง เอาไว้แบบเป็นเหมือนประตูสวยๆ ให้ทุกคนเข้าไปดูลิงก์อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ